ไหนกะพวกไทยนี่บ่
อ่ะครับผม
อ้าว
เอาต่อไป
สาสาธุครับปู
ต่อไปติดตาม
ถ้าด้วย
สำหรับ
ลาวพัฒนา
ที่ที่หาทุกคนกับผม
ช่องเดือนสกาว
นะครับ
วันนี้แอดจะได้มาหอดมาถึงวัดปูหาเจ็ดแปด
กับช่องสายฟ้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับลาวพัฒนากับปูห้าเจ็ดแปดเอาจวดจัดไปรถพี่น้องที่
ของปูหาเจ็ดแปดครับเนาะพี่น้องเนาะ งวด วัน ศุกร์
ลาวพัฒนา
เอ้ย วันพุธ
อ้าวหลังจากที่สวัสดีเอฟซีทุกท่านทุกคน
วันพุธที่สิบสาม วันพุธที่สิบสาม
นะคะ มื้อนี้
กันยาสองหาหกหกพี่น้องเนาะ
เอาตัวเลขนำมาเสนอเป็นรัฐบาลนะคะชุดรัฐบาลตามนี้
ครับผม
วันนี้เราจะมาพูดถึงหวยลาวอันนี้คือหวยไทยงวดที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้มาหวยลาวน้ำปู
วิ่งรูด
ปูห้าเจ็ดแปด
ปูหาเจ็ดแปดงวดที่แล้วน่ะเขาว่าปู
เก่าหนึ่งลัง
ไอ้ว่าแม่นไอ้
เอาเอาสมุดไหม
เล่าเล่าน่ะ
ออก
สมุดไหมนะขี้ลอก
สามแปด
งวดที่แล้วเขา
ขี้ลอกเลขเล่า สมุดสมุด
ค่ะ
งวดว่าหันเก้าสามแปด
ค่ะ
สามแปดสามเก้า
เขาสามแปดสามเก้า
ครับ
สูตรบ่ปู
ฮะ
สูตรบ่ค่ะสูตรบ่
อืม
ปูไปเล่ามาจากมือจากงวดแล้ว
ให้เล่ามาแปดงวดผิดสองงวด
ป้า
ครับผม โอ้
ด
แปดงวดผิดสองงวด
เราวันนี้ให้ไป เอฟ ซี แล้วเนี่ยก็ข้าเจ้าจะมีลุงมีหลานเนี่ยโทรไป
ค่ะ
หลานไม่ลงให้เลยเสียดายมากเป็นว่าจริง
อื
ครับผมอืม
ม
วิ่งลูดบนล่าง
ครับ
ลาวปูห้าเจ็ดแปดนะฮะ
กำลัง วังหันกำลังวันพุธโอ้กำลังวันจันทร์ มันออกวันหยังหรอวังหันวันจันทร์บอก
ครับวันจันทร์
ออกวันจันทร์วะวันจันทร์
กำลังวันจันทร์ศูนย์สามเก้าต้องจะมาให้เห็นเห็นว่า
อืม
ออกมาก็ติดเทิงติดสามนั่นล่ะ
ครับ
มานี่กำลังวันพุธ
วันพุธ
แปดสี่สองต้องมาให้เห็นวิ่งลูด
ครับ
บน
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
อ่าเจ็ดกับแปด
ครับผม
ประกอบคู่
วิ่งรูดเจ็ดกับแปดคือตรงกับของ พ่อแหล่เถอะเนาะบัด
เจ็ดกับแปดวะอันนี้
ครับ
ต้องให้หนัง
เจ็ดแปด
ให้ถือกันไปเด้อช่องเดือนสกาว chanel ผู้ใด
เจ็ดเก้า
เอฟ ซี มาเบิ่งก็ได้ กับช่องสายฟ้านี่ผู้ใดมาเบิ่ง
แปดแปดโบเบิ้ลพร้อมพี่น้องแปดเก้า
ให้ เอฟ ซี บ่ถือกันเนี่ย
เอาปูให้สี่คู่สี่หางนะครับ
งวดที่แล้วปูก็ให้สี่หางบ่
วิ่ง
สี่ทุ่มกันต้องสี่หาง
โอ้
งวดละสี่หางสี่
เข้า
ตัวละ
คู่
ทุกงวด
สี่หาง
มือว่านนี่จะดอกมือว่านนี่ปูกระดาษนี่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 เพิ่นเขียน
โอ้มีหลักฐานว่ามีหลักฐาน
ใส่ใส่ใส่ โอ้กระดาษที่สิเพชรไงแท้
เลิกเมื่อมือว่านเพิ่นบอกสร้างสื่อดิ
โอ้ยลั่งกระเบียงเอาลั่งกระเบียงมาเลย
แบบ
โอ
นี่
ไหน้
ปูมีหลักฐานลั่งกระเบียง
ให้เล่าไป
โอ้โห
อันเมื่อวาน
เอานี่ครับ
นี่กัน
นี่นั่น
ผมก็
โอ้อยู่ไก่พวด
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผม
สามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้า
มันออกสามแปด
เออ
โอ้
วิ่งลูด แปดวิ่งลูดสามกับเก้าบนล่าง
ครับ
ออกเก้าหนึ่งล่างบนก็ออกสาม
ค่ะ
ครับ
สามแปดนั่นแหละวิ่งลูด
สามแปดครับอ
อู้เสียดายเนาะ
คือเบิด
ืม
โอ้ออกตัวนี้ได้พี่น้องสามแปดนี่เด้อ
ออกทั้งหมดทั้งรางเอามาเบิ่ง
เอ้ยตรงๆ
นะครับ
น้ำเนี่ย
เลยล่ะ
วิ่งโดดแปดกับเก้าเข้าที่สามแปด
เออ
เอาหลักฐานมา เอฟซีเบิ่งน้ำเนี่ย
มันออกมา
มามา
ออกมากับเก่งปั๊บเลย
ครับเลขวิ่งทั้งเก้าทั้งแปดมาน้ำกันทั้งบนทั้งล่างครับ
สามแปดสามเก้าสี่แปดสี่เก้า
ครับผม
ได้ซ้ำนี่งวดละสี่หาง
จัดไปเลยเฮ้า พันคุณพัน
เอาเอาเพชรพระรวยเบิ่งแน่นี่
อ่า เอฟ ซี เบิ่งแล้วเนี่ย
<laughs>
อันนี้หลักฐานเก่าปูเขียนใส่ลังกระเบื้องนี่
งวดที่แล้วปูได้เน้นให้บ้างงวดที่แล้วนะเน้นตัวใดให้
งวดที่แล้วนั่นเด่นสามแปด
โอ
หางเดีย้วเด่น
โอ้
งวดนี้เด่น
งวดนี้ เป็นยังจะว่าเด่นเอากับรางวัลเป็นตัวยืน
โอ้ค่ะ
โอ้ปูเขียนวันที่เนี่ยปูวันที่ วันที่
มันมาด้วยสี่จัดไปเลย พันคุณพันเลยรอบนี้สี่คู่
มือนี่สิบเอ็ด
สิบสาม
มือ
วันนี้สิบ
วันที่
วันที่สิบ
สาม
สิบสามครับงวดวันที่สิบสาม
สาม
มือนี่สิบสามบ่เฮ้ยสิบสอง
สิบสอง
มื้อนี้สิบสอง
สิบสองมือมันออกสิบสามเป็นบ่
ออกสิบสาม
ครับออกสิบสาม
เดือนไหน
เอาพี่น้องเอฟ ซี ครับผมปูเขียนวันที่ให้นะครับ
สิบสามเดือนเก้า
ปู่ห้าเจ็ดแปดปล่อยลาวพัฒนา เขามา
นั่นล่ะ
ให้มาแปดงวดลดอยู่สองงวดเมื่อวานนี้เขาเต็มเต็มพี่น้องหลักฐานก็เห็นอยู่ในกองกระดาษ
ถ้าจะวิ่งนะ
ครับ
วิ่งอะไรได้ปู่วิ่ง
วิ่งสองตัวเลยเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
วิ่งเจ็ดกับแปด
บนล่างไปเลย
วิ่งรวดไปเลย
โอ
เออ้ว่างหันวิ่ง
ในเงินชั่ว
วิ่งบนบนล่างสามกับเก้า
ครับผม
โอ้
บนล่างสามกับเก้าเข้าทั้งสามทั้งเก้า
อ๋อ
งวดนี้วิ่ง บนล่างเจ็ดกับแปด จะมาทั้งเจ็ดทั้งแปดหรือไม่ให้เบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกัน
นี่เด้
ไหน
ครับผม
ว่างหัน
โอ้ค่ะ
ให้เกียบไป
โอ้
ค่ะ
ลาวพัฒนา บนสามกับเก้าวิ่งลูดสามกับเก้า
เอา บ่เห็นพี่น้องก็ว่าเอารถพี่น้อง
ออกสามแปด
อืม
<laughs> เพราะว่ามันมืด <laughs> เอา
มืดบ่มันมืดบ่เห็นหรอก
ครับผม
บ่ได้กลับซ้ำเต็มเต็มเออ
กับบ่ได้กลับเนาะปู อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี
เห็นว่าลาวพัฒนา
เห็นกันบ่พี่น้อง นั่นครับ
มันเข้ามาหลายงวดแล้วครับคิดแค่สองงวด
เอา เอาไว้ปู ให้พี่น้องมาแคปเอารุ่นใหม่
เอา
เลขติด
มือใหม่
เอางวดใหม่มือใหม่
ประจำวันศูนย์สามเก้ามัน
งวด
นี่ล่ะ
มา
ใหม่วันที่สิบสามเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับวันที่นะครับ ปู่ห้าเจ็ดแปดให้ถึงลาวพัฒนาให้ถึงหวยรัฐบาลไทยนะครับ
อันลักลอยเอาหาใส่มันเข้าสายยานั่น
บอก
อ่า
หลักร้อยห้าห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
โอ
โอ้
ให้
้
มันกะทิกะทิห้าเจ็ดแปด
มันเข้าให้มันเข้าสายยาปูได้ล่ะ
แม่น
เรียกเรียกใหญ่กลับไปแล้ว
ครับ
อ่า
เออ
เอาถือคิงนะปูนะ
มาเนี่ยที่ว่าฟัง
ค่ะ
เลขห้าเจ็ดแปดนี่ออกดูอีหลีนี่เนาะปีกายก็ออก
ครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็มาออกเจ็ดแปดปีรุ่นรุ่นนั่นก็เจ็ดแปด
เจ็ดแปด ครับ
ค่ะปัว
จนได้ใส่สายาห้าเจ็ดแปดแล้ว ออกกูปี
เอาเอาไว้ซ้ำนี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขปู
ครับ
แต่ว่าเอฟซี
เลขเล่าพัฒนาปูหาเจ็ดแปด
บ่มักนี่ล่ะ
ครับ
ผู้ใดจะไปว่าเลขอ้ายน้องมันบ่เคยเป็นเลขอ้ายน้องจักเที่ยเนาะ
ครับผม
ออกอายุปู่ซะเจ็ดแปด
ค่ะ
เต็มๆเลย
เอา
เลขออกเมื่อนั้น เอฟ ซี หรือว่าโยมอยู่นั่นในงานในเฮ่จนนั่น
ครับ
ก็เจ้าใส่เจ็ดแปดตัวเดียว ออกอายุเพิ่น
ถูกสามแปดเฮเฮตึมงวดนี่สิเฮตึมมึงเอาจัดหนักเลย
ครับ
เอาไว้ซ้ำนี่แหละไม่ต้องเอาไลฟ์ที่เพราะว่าคลิปนี้คลิปพิเศษ
เอา ครับพิเศษ
สำหรับปูหาเจ็ดแปด
ครับ
เดือนสกาวกับช่องสายฟ้า
สิเขียนให้เบิ่งเด้อติดวันเด้อเลขติดวันวันเล่าวันเลขเล่าเลขใหญ่เลขรัฐบาลมันสิเอาไปติดเลย
เอา
สอง
นี่หัวเคียกับหัวก็ได้
สี่
<laughs> โอ้ยแน่นอนเดี๋ยววะ
เขียนกับหัวแปด
แปด นี่
เขียนกับหัว
สองสี่แปดต้องติดในเห็นเลขเล่า
สอง
เรียกเล่า
ทุกเมื่อเนาะปู
ว่างหันศูนย์สามเก้าต้องมาให้เห็นลาว
ครับ
ทั้งอาทิตย์บ่ปู
ทั้งอาทิตย์
ทั้งอาทิตย์บ่มาทั้งอาทิตย์
แบบว่ามึงได้ตลอดชีพ
โอ
โอ้ตลอด
เลย
โอ
ชีพ
้
ตล้อดชีพ
ตลอดชีพสองสี่แปด
เลขประจำวันนี่มันเลขเออเลขประจำวันวันจันทร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธวันศุกร์เสาร์อังคารนี่เบิ่งได้ตลอดเลยเอาไปติดเลขใหญ่เอาไปติดเลขเล่า
ครับเด็กใหญ่ก็ได้เด็กแก้วก็ได้
ตัวนี้บ่
สองสี่แปดต้องมาให้เห็นลาวแต่มึงนะ
ครับผม เอา
ตลอดตลอดเดือน
แสดงว่า
เพราะมันเป็นแบบว่าเป็นปีมันเลขกำลังวันมัน
อ๋อค่ะ
ครับ
วันอื่นเขาก็เบิ่งอีกตัวอื่นอีก
เลขเลข
เมื่อ
อ๋อ
ติดนะครับเลขติดเลขอ่า
วาน
กำลังวัน
เมื่อวานศูนย์สามเก้า
กำลังวัน
วันพุธ
เอาเอาเลขวิ่งมาจับใส่นี่ทุกงวดเข้าทุกงวดปูว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี
เอาตามนี้ก็แล้วกัน
เอาฉะนั้นตามนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ปูห้าเจ็ดแปดไหล่าพัฒนากัน เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้า
นี่เด็เลขประจำวันว่าหัน
โชคมานกันครับผม
เลขติดวันลาว
หนึ่งสามแปดกับเก้าหนึ่งป๊าดเต็มเต็มเลยตัวนี้
นี่เด็ ศูนย์สามเก้าต้องมาให้เห็นลาววัฒนา
ป๊าดถึงสามตัวเต็มเต็มเลยตัวนี้สามแปดเต็มเต็มเลย
มาถึง เก้าหนึ่งกับไป
ค่ะ
สามกับไป
ป๊าดเอางวดนี้
นั่นนะ เลขติดวัน
งวดนี้หาเจ็ดแปดด้วยพี่น้องเอ้ยเอา
ครับผม
พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม
ค่ะ
บนล่างวิ่งเจ็ดกับแปด
ป๊าดปูถึงหนึ่งสามแปดสามตัว
ส่วนจับคู่
สาม
ครับผม
เก้า
เจ็ดแปด
แปด
หนึ่ง
เจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้าได้พี่น้องได้
มา
ปูมันถึงสามตัวเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้องวดนี้
ส่วนเลขสองสี่แปด
นี่
เนี่ยครับปู
สามแปดตรง
ได้ตลอดชีพ
เอ
ตรง
ไปหาใส่ได้ได้พี่น้องได้
อนี่เนี่ยสามแปด
โอ
ได้ตลอดเดือนตลอ้ดชีพ
ตรงๆเลยป๊าดหนึ่งสามแปดกับเก้าหนึ่งเต็มเต็มเลย
เออว่าได้กลับ
หนึ่งสามแปดกับเก้าหนึ่งเลยนะ
เมียนเบิ่งเบิ่งเบิ่งของแท้นี่นี่เห็นบ่นี่
ครับผม โอ้
ปูก็เน้นให้
พี่น้องเอฟ ซีครับ
เต็มเต็ม
เจ็ดแปดเจ็ด
ผม
จ้าปูเพิ่น
เก้าได้พี่น้องได้
วิ่งลูดวิ่ง
ว่า
ลาว
อืม
ลูดน่ะ
พัฒนาวัน
ครับ
นี่
เอา
วันพุธที่สิบสอง
วิ่งลูดบนล่างสามกับเก้าเห็นว่ามัน
เฮ้ยวันพุธที่สิบสาม
โอ
วันพุธที่สิบสาม
คือเบิร์ด้
ครับผม
นี่บัดนี้ครับท่านผู้ชมวันนี้เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้า
กันยาสองห้าหกหกได้พี่น้องได้แคปหน้าจอตามนี้ครับผม
ครับอ่ะ
จัดไปเลย
ตามนี้แล้วพี่น้อง เอฟซี
โอ้ย
ออกปั๊บคำนวณปั๊บเลยเด้
กลับกลับบ่นี่ปูกลับบ่นี่
ครับผม โอ้
กลับนิดนิดหน่อยหน่อยตามที่จริงมันจะมาตกกลุ่
โอ้กลับ
<laughs> กลับนิดๆหน่อยๆแล้ว
มหาก็
นี่
กลับหน่อยๆ
พี่น้องเด้อ
กลับนิดนิด
อันนี้บอกกลับ
แปดแปดบ่กลับ
<laughs> ห้ามกลับหลาย
แปดแปดเดียวนี่เหรอ
แปดแปด
เอาตามนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้
ส่วนมากสังเกตเบิ่งเด้อ
นะคอยสุกๆมันมัน
เลขในวันพุธนี่สองสามมือเบิ้ลสองสามมือเบิ้ลแม่นบ่
ครับ
แน่นอยู่ครับ
เบิ้ล
ครับผม
คอย
อ่ะแคป
เอาตา
สุกๆ
หน้าจอ
คลิปนี้นะเดือด
มันมันเรื่องเฮง
ถ่ายคลิปกัน
สกาวกับสายฟ้าพระเลยจะขอตัวลาไปก่อน
ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับผม
นะคะเนาะ
ทั้งช่องเก้าแปดพระด้วยกะล่าให้กันนะพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี และหนุ่มสวนยางครับผม
งวดนั้นให้วิ่งลูด
สวัสดีค่ะ
สามกับศูนย์วิ่งลูดบนล่าง